จริงๆแล้วแอนจองฉีดวัคซีนวันที่ สิบห้า นะคะ แต่ก็ถูกยกเลิกนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปตามนัดเนาะ แอนนัดไว้ตอนประมาณช่วงเช้านะคะ เจ็ดโมง แต่ว่าไปถึงอะตอนประมาณบ่ายโมงนะคะ ทำให้วัคซีนที่เราจองไว้อะค่ะ ถูกยกเลิก สาเหตุที่ถูกยกเลิกเพราะว่าคือที่บ้านพักอะค่ะ เขาจะมีรถบัสมารับตอนประมาณ สิบโมงยี่สิบ นะคะ เป็นตารางรถบัสของทุกวันเลยคือ สิบโมงยี่สิบ เนาะ จากบ้านพักเข้าเมืองนะคะดังนั้นเนี่ยแอนอะจองไว้ช่วงเช้าใช่ไหม มันไม่มีรถทำให้แอนกับเพื่อนนะคะ จะต้องหารถเพื่อที่จะเข้าเมืองไปฉีดนะคะ ปรากฏว่า Uber ที่เนี่ยมันแพงมากทุกคนจากบ้านพักเข้าเมือง แล้วประจวบเหมาะกับว่ามีเพื่อนคนใหม่นะคะ จะเข้าบ้านพักพอดี นายจ้างมาส่งช่วงบ่ายๆนะคะ เขาก็ว่างพอดีเนาะ ก็เลยรอไปพร้อมกับนายจ้างตอนบ่ายนะคะ ปรากฏว่าพอไปถึงเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็บอกว่าวัคซีนของเราถูกยกเลิกแล้ว เพราะว่าเราอะไม่มาตามนัดเนาะ ทำให้เราจะต้องทำการจองใหม่ในวันถัดไปหรือว่าวันอื่นๆนะคะ แอนกับเพื่อนนะก็เลยดูตารางเวลานะคะ ซึ่งตารางวันถัดไปอะค่ะ มันมีเวลาให้เลือกก็จริง แต่ว่ามันมีไม่พอสำหรับแอนกับเพื่อน ทำให้มันไม่มีคิวในการจองฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าอยากฉีดพร้อมกันเนาะ ทีเนี้ยเพื่อนที่มาใหม่เขาก็ ดี เอ็ม มาใน ไอ จี เนาะว่าแอนจะฉีดของยี่ห้ออะไรนะคะ แอนก็บอกว่าแอนจะฉีดของ Moderna นะคะ ทีนี้แอนก็ถามเพื่อนว่าเพื่อนจะฉีดของยี่ห้ออะไร เพื่อนบอกว่าเพื่อนจะฉีดของไฟเซอร์ นี่แอนก็เลยถามว่าอ้าวงั้นฉีดที่ไหนล่ะ เพราะว่าที่ Walmart อ่ะเขามีแต่ยี่ห้อ Johnson and Johnson แล้วก็ยี่ห้อ Moderna นะคะ เพื่อนก็บอกว่าเพื่อนอ่ะฉีดที่ ซี วี เอส Pharmacy นะคะ เป็นร้านขายยาร้านใหญ่ๆเนาะ ซึ่งที่เนี่ยเขาจะมีไฟเซอร์นะคะ ให้บริการเนาะ แอนก็เลยโอเคทำการขอลิงก์ในการจองวัคซีนตัวนี้กับเพื่อนนะคะ แล้วก็ทำการจองใหม่นะคะ ซึ่งได้คิวฉีดใหม่เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วก็ขั้นตอนต่างๆในการฉีดของแอนนะว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอนก็จะไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอรถบัสนะอยู่ที่หน้าบ้านพักเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการฉีดนะคะ ว่าเขามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างเนาะ ลงรถแล้วนะคะ ก็ลงที่ป้าย เอ็ม เอส ยู เนาะ แล้วเดี๋ยวเดินเดินเท้าต่อนะคะ ไปฉีดวัคซีน ตอนนี้ก็เดินยาวๆเลยนะคะ แต่แบบชิลมาก วิวสวยสุดๆ พอถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ข้ามทางม้าลายมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินไปทางนู้น
ชมวิว ตอนนี้ก็อยู่บนรัฐรัฐว่ะ อยู่บนรถ เอออยู่บนรถบัสแล้วนะคะ
กำลังจะถึงแล้ว
ใช่ ใกล้ถึงแล้ว สามารถดูเส้นทางหรือว่าสายรถบัสที่เราจะขึ้นได้จาก Google Map เลยนะคะ
ตอนนี้ก็ลงรถบัสมาแล้วนะคะ ก็จะเดินต่อนะไปที่ เขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งหนึ่งห้า อะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้นไปให้นะคะ เดินต่อไปประมาณห้าหกนาที เดินชิลเลยอากาศคือดีมาก
ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวเลย
เออ แต่แสงแสงแดดจ้าไปนิดนึงนะ แต่มันไม่ร้อนนะคะทุกคน
แนะนำอย่าใส่เสื้อดำ
เออ
ดูแดด
ไม่หนาวเลย แดดออกแต่ก็ไม่ร้อน
เราก็เดินตามที่ Google Map แนะนำได้เลยนะคะ ถ้ามาถูกทางเนี่ยก็ทางข้างหน้าก็จะเจอสี่แยกนะคะ
ทุกคนมุมตรงนี้คือสวยมาก นี่นะคะ ถ้าสมมติจะข้ามถนน กดปุ่มได้เลยนะ คือถนนมันถนนใหญ่ไง ถ้าเราจะข้ามเราก็ต้องกดนะคะ มีคนบ่นร้อน <laughs> ที่ที่เราจะไปรับวัคซีนวันนี้นะคะ ก็คือตรงนู้นทุกคน ซี วี เอส Pharmacy นะคะ ก็เดี๋ยวต้องข้ามถนนนะ ตรงนี้ แล้วก็เดินต่อไปอีกนิดนึงนะคะ จะข้ามได้เมื่อไหร่ก็ดูตรงสัญญาณไฟตรงนู้นนะคะทุกคน โอ๊ยภาพแตก
อะไรอ่ะ เร็วๆรีบไป
อ้า <laughs> เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย
มันให้น้อย
ไปทางนี้เถอะ
ตลกว่ะ
<laughs>
ทั้งที่มันเป็นสีแดงอะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันขึ้นให้แล้วนี่หว่า แต่แป๊บนึงมันก็ขึ้นสีแดงแล้วอะงง มันขึ้นสีขาวด้วยเมื่อกี้พวกเราก็เลยแบบ
แล้วมัน มันขึ้นแป๊บเดียว
ไปไป แต่แป๊บเดียวก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เลยต้องวิ่ง
เหนื่อย
เหนื่อยเลย ถึงแล้วค่ะทุกคน เย้ ทุกคนจริงๆมาซื้อยาที่นี่ก็ได้นะคะ เขาจะยาขายเลยนะ เนี่ย อย่างไทลีนงไทลีนอลอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีนะ ซึ่งเอ่อร้านที่ที่เรามารับวัคซีนวันนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนแบบพวกร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยมารับวัคซีนที่นี่ได้นะคะ ที่เนี่ยค่ะเราสามารถไปรับวัคซีนได้ที่พวกร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเมืองได้เลยนะ เราก็ดูในเว็บนะคะว่าที่ไหนที่เขาเปิดให้รับวัคซีนบ้างนะคะ ก็ทำการจองนะ หรือบางที่เขาก็จะมี walk in เหมือนกันนะทุกคนดูได้เลยนะคะ อย่างของแอนเนี้ยเมืองที่แอนอยู่นะคะ เขาจะมีสองที่นะคะ มีที่ Walmart นะ แล้วก็มีที่นี่นะคะ ซึ่งรัฐที่แอนอยู่ตอนนี้นะที่ Walmart นะคะเขาจะมีแค่สองชนิดนะสองเขาเรียกอะไรสองยี่ห้อนะ ก็คือของ Moderna นะคะ แล้วก็ของ Johnson Johnson นะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขาก็จะมี Pfizer นะ ที่แอนจองใหม่นะคะทำการจองใหม่เขาก็จะมี Pfizer เนาะก็เลย โอเค มาฉีดของ Pfizer ดีกว่านะคะ
อยากฉีดอีกทีก็ไปฉีด
ตอนนี้ก็รอต่อคิวอยู่นะคะ กลัวไหม
นิดนึง
เป็นไง
ไม่กลัว
ไม่กลัวจริงเหรอ
ใช่เพราะว่าช่องเจโจนี่อะดีมาก ไม่กลัวเลย
อ้าว อ้าว tie-in เฉย
จริงๆ <laughs>
กลัวไหมคะ
ไม่กลัวเลยครับ
จริงเหรอ
ชิลๆมากตอนนี้กลัวไหม
เออ เป็นไงอีกคนนึง ไม่กลัว ไม่กลัว
ไม่กลัวไม่
ไม่กลัวจ้า มีแมสขายด้วยนะคะทุกคน ราคาแรงเอาเรื่องเลย
หรือจริงๆที่เขาไม่ใส่แมส
ถามอะไรบ้างนะคะ
ถามชื่อถามวันเดือนปีเกิดถามบางทีก็ถามนามสกุลด้วยเพราะว่าเขายังหาไม่เจอ
อืม
เราเพิ่งจะอันนี้ไงเขาได้ลงทะเบียนวันนี้
อืม
แล้วมาฉีดวันนี้เลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกร่าเริงจะได้ฉีดไฟเซอร์
เอ้ย ทุกคนต่างดีใจนะคะ ที่จะได้ฉีดไฟเซอร์ ที่แรกเราเลือกเป็นโมเดอร์นาไปเนาะ
โมเดอร์นา
อืม อืม ได้แล้ว คนแรกไปแล้วนะคะ แม่เดี๋ยวไปแล้วจ้าแม่
ไปเลย
ต่อคิวอะ
เหมือนอันนี้คือที่นั่งรอ
อืม
เฮ้ยถ่ายไปได้ดิงั้น
<laughs> ตอนนี้เพื่อนแอนก็เข้าไปฉีดแล้วนะคะ คนแรกเลย แอนคนที่สามนะคะ
ฝากถ่ายวิดีโอตอนเดินเข้าไปหน่อยนะ
ฝนดาคนที่สองได้
โอเคโอเคถอดมาได้
แสดงว่าตื่นเต้นแน่เลยอะ
เออตื่นเต้นอยู่ ปวดฉี่ด้วยเนี่ย
เนอะ
อือฮึ
คนนี้ฉีดไปแล้วนะคะ
ของพี่เริ่มหายแล้วไม่เป็นไร
ปวดแขนกี่วัน
สองวัน
I'm so scared.
สองวัน
พี่ไม่รู้ว่า
<laughs>
รุ่นนี้มันกี่วันอะดิ
เออ อุ้ยท้องร้องตายแล้ว How do you feel?
แต่ฉีดแล้วมันจะ
Excited,
ของพี่
really excited. แนะนำให้ฉีดข้างที่ไม่ถนัดนะคะ เพราะว่ามันจะปวดแขนเนาะ เออ อย่างแอน แอนถนัดขวาเนาะ แอนก็จะฉีดข้างซ้ายค่ะ เวลามันปวดอะไรเงี้ย อย่างน้อยมือข้างที่เราถนัดมันก็ยังจะพอมีแรงหยิบจับนู่นนี่นั่นเนาะ
อุ้ยฉันตื่นเต้น ฉันตื่นเต้น
เรียบร้อยแล้ว Hello, can I take a video?
Yeah. What was the name again?
Thank you. ปัทมาวดี
Okay. What's the date of birth?
Um, uh, March seven, nineteen ninety-eight.
Okay. Are you feeling okay today?
Yeah.
Okay. Do you have any questions?
Uh, no.
Are you ready?
Yes.
All right, you're all set.
Thank you so much.
Thanks. Have a good day.
You too. Thank you. แป๊บเดียวเธอเจ็บนิดนึง ฉีดเสร็จแล้วทุกคน อุ้ยตอนเขาแทงเข็มไปก็เจ็บอยู่นะ
ไม่ค่อยเจ็บกับคำถามกับไอ้เสื้อตัวเนี้ยมันใส่กระเป๋าได้ปะ ถามนะ
ได้ยัดหน่อย
หรอ
เดี๋ยวไปรอผลคืนนี้นะคะว่า พวกเราจะมีอาการข้างเคียงอะไรยังไงบ้างนะ หวังว่าจะไม่เป็นอะไรหนักๆนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็ผ่านมาประมาณสิบชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากได้รับโควิดวัคซีนนะ แอนก็จะมาอัปเดตอาการเบื้องต้นนะคะ ว่ามีอาการอะไรบ้างนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็มีความรู้สึกปวดบริเวณที่ฉีดนะทุกคน ถ้าสมมติว่าไปโดนอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกปวดนะคะนิดนึง อาการก็จะมีแขนไม่ค่อยมีแรงนะคะ ส่วนของไข้อะไรเงี้ยค่ะ คือไม่มีนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้นะว่าเออจะเป็นอะไรจะเป็นไข้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะคะ หลังจากแอนได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยแอนก็กินตัวไทลินอลนะคะไปสองเม็ดนะ เดี๋ยวก่อนนอนก็จะทานเพิ่มอีกสองเม็ดนะคะ เพื่อให้มันแบบลดอาการปวดเนาะ มาอัปเดตอาการนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบสี่ แล้ว มีปวดนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีไข้รู้สึกเพลียอะไรนะ รู้สึกปกติเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อคืนอะแอนกินไทลินอลก่อนนอนไปสองเม็ด ตอนเช้าก็ทานไปอีกสองเม็ด มันก็เลยไม่ค่อยปวดนะคะ ปวดนิดๆหน่อยๆ